สวัสดีครับ พบกับ ชาแนล เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านที่แวะเข้ามาชมและกดติดตาม ชาแนล เล็กๆช่องนี้ครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือด้วยวิธีการง่ายๆ อย่างการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ ก็เป็นการส่งแรงกายและแรงใจให้กับ ชาแนล เล็กๆช่องนี้นะครับ ได้อยู่รอดนะครับ และไปต่อบนโลก YouTube นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปนี้ด้วยข้อมูลจากเจมส์เพียร์สครับ เจมส์เพียร์ส เจมส์เพียร์สนะครับ นักข่าวสายหงส์คนดังจากทางเว็บไซต์ The Athletic ยู เค นะครับ ก็ได้ออกมารายงานว่า เทนต์อาร์โน นะครับ ได้ขอถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษแล้วเรียบร้อย หลังผลสแกนอาการบาดเจ็บออกมาแล้วพบว่าเทนต์เจ็บแฮมสตริงเล็กน้อย และต้องพักรักษาตัวนานประมาณ สอง สัปดาห์ จึงมีการคาดการณ์ว่าเทนต์นะครับ อาจไม่พร้อมลงแข่งในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนทีมวูฟแฮมตันในวันที่ สิบหก กันยายนนี้แค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับ ส่วนโคนาเต้นั้นนะครับ เจมส์เพียร์สก็ยืนยันว่าได้ขอถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศสเช่นเดียวกัน เนื่องจากอยู่ระหว่างการรักษาอาการบาดเจ็บแฮมสตริงนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ โคนาเต้ก็เจ็บแฮมสตริงนะครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลชุดแรกจากเจมส์เพียร์สครับ ประเด็นต่อมานะครับผม ไรอัน กราเฟนแบร์กนะครับ ก็เจอเรื่องดราม่าเล่นงานซะแล้วนะครับ หลังย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล เมื่อเจ้าตัวนะครับ ตัดสินใจขอถอนตัวจากการถูกเรียกติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี เพื่อไปขอโฟกัสกับการปรับตัวและฝึกซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลซึ่งในเวลาต่อมานะครับ ไมเคิล ไลซีเกอร์ ผู้จัดการทีมชาติเนเธอร์แลนด์รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ก็ได้ออกมาวิจารณ์กราเฟนแบร์กผ่านทางสื่อดังอย่าง อี เอส พี เอ็น เลยว่าเขานะครับได้บอกกับกราเฟนแบร์กไปแล้วว่าไม่พอใจที่กราเฟนแบร์กขอต่อถอนตัวจากทีมชาติ เพราะต้องการฝึกซ้อมกับทีมลิเวอร์พูล ตอนนี้อนาคตของกราเฟนแบร์กในทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั้นไม่แน่นอนแล้วนะครับ เขาต้องการนักเตะที่มีใจเล่นให้กับประเทศของตัวเอง การถูกเรียกติดทีมชาติถือเป็นเกียรติสำหรับนักเตะทุกคน นักเตะควรทำเพื่อประเทศของตัวเอง คนทั้งชาติจะให้การสนับสนุนคุณ ซึ่งตรงกันข้ามกับสโมสรที่มีแฟนบอลเพียงบางกลุ่มเท่านั้นที่ให้การสนับสนุนคุณ เขาจึงหวังว่ากราเฟนแบร์กจะได้บทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับผม ด้านมาโก้แฟนบาสเทนนะครับนักเตะตำนานทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็ได้ออกมาวิจารณ์กราเฟนแบร์กเช่นเดียวกันนะครับว่ากราเฟนแบร์กไม่ควรขอถอนตัวจากทีมชาติเพื่อทีมลิเวอร์พูลแม้ว่าเขานั้นจะเข้าใจแต่การทำเช่นนี้นั้นนะครับเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะครับก็เรียกได้ว่าเจอดราม่าทีมชาติเล่นงานซะแล้วนะครับ และสำหรับไรอัน กราเฟนแบร์กนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูบทสัมภาษณ์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลชนะทีมแอสตันวิลล่าของนักเตะคนอื่นๆกันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่นักเตะคนแรกนะครับก็คือแอนดรูว์โรเบิร์ตสันนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมไว้ว่าสำหรับพวกนักเตะลิเวอร์พูลแล้วนะครับพวกเราทุกคนไม่ค่อยกังวลกับข่าวของซาลาห์กับลีกซาอุกันสักเท่าไหร่ในตอนนี้เพราะซาลาห์จะยังคงเป็นนักเตะลิเวอร์พูลต่อไปซาลาห์เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกและเป็นนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมากซาลาห์ยังคงมุ่งมั่นเพื่อทีมลิเวอร์พูลเสมอและปล่อยให้ผู้คนพูดถึงเรื่องของตัวเขาต่อไปโดยที่ซาลาห์ไม่เก็บมาใส่ใจโรเบิร์ตสันนะครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะไม่ปล่อยนักเตะคนไหนออกจากทีมอีกแล้วแม้ตลาดนักเตะของลีกซาอุยังเปิดตัวอยู่พวกนักเตะลิเวอร์พูลนะครับไม่สนข่าวลือเรื่องการย้ายทีมอีกแล้วในตอนนี้พวกเรานะครับขอเอาเวลาไปโฟกัสกับการพัฒนาผลงานของตัวเองให้ดีขึ้นกว่าฤดูกาลที่แล้วจะดีกว่า ส่วนนักเตะคนที่สองนะครับก็คือโจโกเมซครับโจโกเมซนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเช่นกันไว้ว่าแม้ช่วงนี้ทีมลิเวอร์พูลจะออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกได้ดีด้วยการเก็บคะแนนได้ถึงสิบคะแนนแต่เขานะครับก็ไม่อยากให้ผู้เล่นลิเวอร์พูลทุกคนประมาทเพราะตอนนี้มันก็แค่เริ่มต้นเท่านั้นนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะครับจึงจำเป็นต้องรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีให้ได้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นเจอร์เก้นคล็อปป์ได้บอกกับนักเตะลิเวอร์พูลว่าเขาไม่ได้เห็นทีมลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้ดีด้วยการยิงประตูขึ้นนำคู่แข่งมาหลายเกมแล้วการยิงประตูขึ้นนำคู่แข่งก่อนนะครับจึงเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่นักเตะลิเวอร์พูลต้องการทำให้ได้ซึ่งในที่สุดพวกเราก็ทำได้สำเร็จนะครับโซโบสไตล์ยิงไกลให้ทีมขึ้นนำเข้าไปอย่างสวยงามเทนต์ก็นะครับก็เล่นได้ดีและโชว์ความสามารถของตัวเองมาช่วยเหลือทีมได้อีกครั้งโกเมสนะครับยังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมอีกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เขาอยู่กับทีมลิเวอร์พูลเขานั้นนะครับพยายามบอกตัวเองในทุกวันว่าต้องเตรียมตัวให้พร้อมและช่วยเหลือทีมลิเวอร์พูลให้ได้การได้ลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลถึงสองร้อยนัดในเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับทีมแอสตันวิลล่าจึงเป็นสถิติส่วนตัวที่ดีสำหรับเขาแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าสำหรับเขาก็คือการช่วยทีมลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มให้ได้ครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับของแอนดรูว์โรเบิร์ตสันและโจโกเมสครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับแม้ว่าตลาดนักเตะในพรีเมียร์ลีกจะปิดตัวลงไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมีเรื่องราวและควันหลงนะครับเกี่ยวกับช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาให้พูดถึงกันนะครับมาเริ่มกันที่แหล่งข่าวแหล่งที่หนึ่งนะครับก็คือ ที โอ Square นักข่าวสายหงส์จากเว็บไซต์ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับ ที โอ Square นะครับได้ออกมารายงานว่ายังคงมีความเป็นไปได้นะครับที่ลิเวอร์พูลจะซื้อตัวอันเดกองกลางของทีมฟูมิเนเซ่ในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าในราคาประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์นะครับเพราะอันเดถูกมองว่าเป็นตัวแทนในระยะยาวของติอาโก้ในปีหน้าติอาโก้นะครับน่าจะลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้วนะครับส่วนตัวนะครับแล้วนะครับผมก็มองว่ามีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับที่ลิเวอร์พูลจะซื้ออันเดในช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะครับเพราะดูเหมือนว่านะครับก็อย่างที่ทีโอสควายบอกไปครับติอาโก้นั้นนะครับก็น่าจะออกจากทีมไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าเดือนมกราคมปีหน้าลิเวอร์พูลนั้นจะทำเช่นไรนะครับจะซื้ออันเดนะครับเข้ามาเพิ่มหรือไม่หรือหันเหเป้าหมายนะครับไปโฟกัสการที่ซื้อกองหลังเข้ามาแทนนะครับแต่ยังไงยังไงก็ตามนะผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นน่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอลในช่วงเดือนมกราคมอีกแน่นอนนะครับเพราะสองตลาดในสองฤดูกาลล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลก็ทำเซอร์ไพรส์เหล่าผู้เหล่าแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับช่วงเดือนมกราคมด้วยการนำโคดี้กักโปและลุยดีอาร์ตเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ยังคงมีความเป็นไปได้ที่มกราคมปีหน้าที่ลิเวอร์พูลจะทำเซอร์ไพรส์แฟนบอลอีกครั้งนะครับด้วยการเซ็นนักเตะอีกสักคนเข้ามานะครับซึ่งสุดท้ายแล้วต้องมาดูนะครับว่าจะเป็นตำแหน่งกองกลางนะครับอย่างอันเดหรือเป็นตำแหน่งกองหลังนะครับยังไงยังไงนะครับก็ตามตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลยังเหลืองบประมาณอยู่ก้อนหนึ่งนะครับไว้สำหรับซื้อนักเตะเพิ่มนะครับถ้านำเรื่องของเงินงบประมาณที่ซื้อไกเซโดในตอนนั้นมาพิจารณานะครับลิเวอร์พูลก็น่าจะเหลือเงินอีกประมาณก้อนหนึ่งนะฮะ ส่วนแหล่งข่าวที่สองนะครับก็คือนะครับเจสเปอร์ลินสตอมนะครับเจสเปอร์ลินสตอมนะครับชาวกองกลางชาวเดนมาร์กอีกหนึ่งนักเตะที่มีข่าวกับทีมลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางฟุตบอลอิตาเลียหลังย้ายไปร่วมทีมนาโปลีว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมที่เขาปฏิเสธย้ายไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งที่เขาชอบทีมลิเวอร์พูลและเป็นแฟนบอลทีมลิเวอร์พูลก็ตามนะครับส่วนสาเหตุที่เขาปฏิเสธย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลแต่กลับไปย้ายไปร่วมทีมนาโปลีนั้นก็เป็นเพราะว่าเขามองว่าไม่น่าจะได้รับโอกาสลงสนามมากนักหากย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับ นะฮะ และยังมองว่านะครับด้วยอายุของเขาตอนนี้เขาคิดว่าเขาจำเป็นต้องลงแข่งให้ได้มากที่สุดนะครับเยสเปอร์ ลินสตอมนะครับก็อายุประมาณเอ่อยี่สิบสี่ ปีแล้วนะฮะเขาก็มองว่าน่าจะได้ลงแข่งให้ได้มากที่สุดเพราะด้วยเหตุผลเหล่านี้ครับเขาจึงปฏิเสธนะครับไม่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแต่ย้ายไปร่วมทีมนาโปลีแทนนะครับผม และแหล่งข่าวสุดท้ายนะครับก็คือโรมาโน่นะครับโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังแห่งยุคนี้นะครับก็ได้ออกมาชื่นชมลิเวอร์พูลผ่านทางเว็บไซต์ Caught Offside ทางคอลัมน์ The Daily Briefing ว่าลิเวอร์พูลนะครับจัดการข่าวลือของซาลาห์ในช่วงซัมเมอร์นี้ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการแสดงออกอย่างชัดเจนทั้งในที่ลับและในที่สาธารณะว่าซาลาห์นั้นไม่ได้มีไว้ขายลิเวอร์พูลใจแข็งและกล้าที่จะปฏิเสธเงินจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ที่ยื่นซื้อซาลาห์จุดยืนของลิเวอร์พูลนั้นชัดเจนมากจนโรมาโน่นะครับต้องเขียนบทความชื่นชมทีมลิเวอร์พูลในเรื่องนี้เลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นข่าวตลาดนักเตะที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้ครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาเก็บตกเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจกันบ้างนะครับนะครับ This is Anfield นะครับรายงานว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่ลิเวอร์พูลจะอาจตัดชื่อของเบนโดกและอาเดียนนะครับออกจากรายการยูโรปาลีกนะครับก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับก็ดูแล้วค่อนข้างนะฮะแฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ น่าจะเกิดความรู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับถ้าเบนโดกถูกตัดชื่อออกจากยูโรปาลีกจริงนะครับณตอนนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าเบนโดกและอาเดียนจะถูกตัดชื่อออกจากรายการยูโรปาลีกนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็มาแล้วครับเปิดตัวแล้วเล็กน้อยเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับสำหรับดีวอกโอริกี้นะครับมหาเทพของเราที่กลับมาโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับสวมเสื้อชุดแดงอีกครั้งนะครับแต่เป็นชุดแดงของทีม Nottingham Forest ด้วยการสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะครับก็คิดถึงเขากันไหมครับส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างคิดถึงดีวอกโอริกี้มากนะครับเขาเขานะครับเป็นนักเตะที่พาทีมนะครับ พาทีมผ่านช่วงเวลาคับขันไปได้หลายครั้งนะครับตอนนี้ ดิวอกโอริกี้นะครับก็กลับมาเริ่มต้นนะครับอาชีพใหม่ของเส้นทางอาชีพใหม่ของเขานะครับอีกครั้งในพรีเมียร์ลีกนะครับก็หวังว่าโอริกี้นะครับจะไปได้ดีนะครับกับทีม Nottingham Forest นะครับแต่อย่ายิงประตูเวลาแข่งกับทีมลิเวอร์พูลได้ก็พอนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลต่างๆที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้นะครับนี้นะครับผมหากถูกใจคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนรวมถึงการคอมเมนต์นะครับหรือ donate เป็นตัวเงินผ่านทาง Super Thanks เข้ามานะครับก็สามารถช่วยเหลือให้ช anel เล็กๆช่องนี้ได้อยู่รอดและเติบโตต่อไปได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ